เฮ้ยรอบนี้มีอุปกรณ์ด้วยวะ โอ้โห มีหนึ่งลูกที่ยิงได้ แล้วก็อีกสี่ลูกเป็นกระสุนว่าง ใครเริ่มก่อนเพื่อนมาดิ ให้กูเริ่มก่อน skip เลย อืม มาเลยน้อง What the fuck bro Are you kidding me Oh my god เพื่อนเอ้ยเพื่อน อ๋อ แอปเปิลถ้ากินแล้วคือมันแบบ เพิ่มหนึ่งชาร์จด้วยโอ้กินเลย กินเลยงำงำงำ เอ้าชิบหาย ลืมดูเมื่อกี้ว่ากระสุนอะไรเป็นกระสุนอะไรบ้าง เอาสวยกูวัดดวงเลยกู skip ก่อนเลยตอนแรกวัดดวงเลยมาดิ ยิงมาดิ สุดยอด อืมรอบนี้สามลูก ที่ยิงได้ กินแอปเปิลก่อนเลย กินแอปเปิลก่อนเลย นี่กินแอปเปิลก่อนเลย เช็คเลยดีกว่า มาดิ เช็คแม่ง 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 เปิดดู โอ้โห มีกระสุน จริง ล็อกเลย มาดิ ล็อกเลยนะ อืม แล้วก็ยิงเลย น่าแหกไปเลย อืม ใครแพ้เสียยี่สิบเอาดิ เจอกู นี่ กระสุนเปล่า อืม ยิงไม่ออกหรอก กระสุนเปล่า ยิงในรอบนี้มันใจกูยิงเลย อืม เท่ากันแล้ว มาดิ วัดไปเลยเพื่อน อ้าว ชิบหายแล้ว ลดไปอีกแล้ว โห ขี้โกงว่ะเพื่อน เฮ้ย ได้เลื่อยมาด้วย แอปเปิล แฮ่คูณสอง damage อืม สีลูกยิงได้ มาดิ เอาออกก่อนเลยลูกแรก ลูกด้านแน่นอน เรียบร้อยด้าน กินแอปเปิลก่อน อืม ล็อกกุญแจมือ ใช้หมดไอเทมมันใช้หมดเลยเนี่ยใช้หมดเลยเนี่ยอืมอืมทุบแม่ง โอ้กระสุนด้านเฮียแล้วกูใช้ละ แบ็ค ที่เหลือจริงแน่นอนเลื่อยเลยมั่นใจ มั่นใจมั่นใจมันหน้า กระสุนออกมั่นใจ เรียบร้อยคูณสองไปดีเพื่อน ยิงต่อเลยเนี่ยอืม อืมยิงต่อเลย เอาล็อกกูแล้วล็อกกูแล้ว อืม ดูด้วย ไม่ต้องซอง เออสกิปไปเลย อืม อ้าวชิบหายแล้ว ให้เพื่อน เพื่อน เรียบร้อย คุณล็อกปะเนี่ย โอ้หนึ่งหนึ่งเท่ากันมาดิ มาหนึ่งหนึ่งเท่ากันแล้ว เจอกันหน่อย เอ๊ะ
I'm about to blow.
หนึ่งหนึ่งมาดิตัวหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะ มาดิ อ่า ล็อกก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวกูล็อกก่อนเลยอ่ะ อยากล็อก ก็ยิงเลยใส่ไม่ยั้ง อืมด้านดีล็อกไว้ ยิง เต็มหน้า เต็มหน้าเลย แล้วฝั่งนั้นได้แหละ ได้เลื่อยได้ กระจก มาหนึ่งต่อหนึ่งมาดิ รอบนี้มั่นใจลูกแรกมีผมมั่นใจเลยยิงเลยเนี่ย นี่มั่นใจลูกแรกมีนี่มั่นใจลูกแรกมี
นี้มั่นใจลูกเล็กมี
สวยแล้ว ชิบหายแล้ว เนี่ยมาแล้ว โอ้โหเลื่อยเลยคูณสองด้วย ตายแล้ว หยิบสองอันเน็กแอปเปิลอีกแล้วขอเลื่อยมั่งขอเลื่อยมั่งโอ้โหไม่ได้เลื่อยเลย โอ้ อืมมาดีรอบนี้ สามต่อสอง ลูกลูกแรกเอาออกก่อนดีกว่า ออกก่อนเลยอืมโอ้โหลูกมีด้วย กินแอปเปิลดีกว่า เพิ่มชาร์จ เพิ่มให้หมดเลยดีกว่า เพิ่มเลย สองเลยเนี่ยสองเลยสองเลยอืมด้านด้วยโอ้โห ยิง เรียบร้อยล็อกแล้วกูยิงเลย ยิงไปสองนัดเลย อืมนัดหนึ่ง ให้ถูกล็อกโอ้โหเนี่ยไปลูกมั่นใจกูมั่นใจยิงเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ไงโอ้เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วไปลูกมั่นใจซะละ บุ่ง จะชนะได้ไหมวะเนี่ย ได้กุญแจมือได้เลื่อยได้ โอเคดีนะโอเคอยู่ ไอ้เหี้ยทำไมฝั่งนั้นแม่งมีไม่มีแบบ ในกระจกวะเฮ้ย เพื่อนมึงเป็นคนขายกระจกเลยเลยวะ ล็อกเลยเนี่ยมาดิล็อกเลยหยิบปืนเลย ไม่ อ่ะลูกแรกน่าจะมีแหละยิงไปเลยละกัน อืม ให้อีกทีอ่ะให้อีกทีเลยอ่ะอ่ะอ่ะยืนหน้ารับเลย แล้วก็ยิงเลยไม่สนใจกูยิงมาแล้วบ๊ายบายเพื่อนเจอกันชาติหน้าเฮ้ย แล้วมันมีแต่กระจกนั่นน่ะ ไอ้เพื่อน
I'm about to blow.
สี่ลูกยิงได้สองลูกด้าน อืมยิงเลยดีไหมนะเอาออกกันดีกว่าสักลูกนึง ลูกแบล็ค มีด้วย ยิงเลยแล้วกันไม่สน อืมเรียบร้อย ชนะแล้วรอบหนึ่ง เอ้ยสองรอบเดี๋ยว ที่ผ่านมา ไอ้น้องเอ้ย ฮะเอาจริงละ นี่อ่ะ อย่ารีโลอย่าช้า พี่รีบน้องเลย ผมว่าลูกแรกอาจจะอาจจะด้านแน่นอน เพื่อนว่าไง ยิงด้วยเห็นไหมเป็นไงล่ะเพื่อนรักเอ้ย เสร็จพี่ละน้อง เลขกันเลยมา damage ไม่มีกุญแจมือด้วยโอ้โหมาเลขกันมา มาดิ ที่จริงถ้ามั่นใจว่าด้านเนี่ย ก็ยิงตัวเองก่อนลูกหนึ่งถ้ามั่นใจว่าด้าน แล้วพอมันเหลือสองลูกที่จริง ก็ค่อยดื่มเบียร์ออกลูกหนึ่ง แล้วก็เรายิงฟรีได้ลูกหนึ่งแล้วก็มันจะยิงเราไม่ได้ เข้าใจไหมวะ เรียบร้อยคูณสองเหมือนกันไอ้ ของดีๆหน่อยเฮ้อะกุญแจมือมึง
ไม่มีให้เลย
สามลูกจริงสองลูกด้าน สองก่อนเลยดีกว่า สามลูกจริงอันนี้ด้าน เอา รอบนี้ยิงเลย น่าจะเป็นลูกจริงแล้ว มาดิ อืมมันมีกุญแจมืออีกไหมวะนะ วายโดนตัดไปแล้ววาย ชิบหายแล้ว โอ้โหมันมีกุญแจมืออีกโอ้โหมึงมีกุญแจมืออีกตายแล้วไม่ดูเลยโอ้โหเรียบร้อย ไปแล้วมั้งเนี่ยลูกจริงเออสมหน้าโอ้โห อ่ะแอปเปิลกินไม่หิวแล้วป่ะเออใช่ไม่หิวแล้ว อ่า skip เหรออ๋อโอ้โหมันรู้ด้วย ตัดปากปืนเลยเหรอ มาดิ โอ้จังหวะนี้ก็แบบ นัดสุดท้ายจริงๆนะครับ ยี่สิบบาทมึงต้องเป็นของกูมาดิ ให้แต่อะไรกูเนี่ยโอ้โหไม่จำเป็นเลยพวกนี้ สามลูกจริงหนึ่งลูกด้าน ฮะเสร็จกูแน่ ซองก่อนเลยอันแรกอะซองซองให้หมดอะยังไงก็แบบชนะแล้วรอบนี้ นั่นไงด้าน อ่ะกินเบียร์ดีกว่าเอาออกดีกว่า ปึ๊บปึ๊บ อ่ะเช็คเพื่อความมั่นใจหน่อยอ่ะไหนๆก็ชนะแล้วใช้หมดแล้วกันอ่ะอืม นี่ตัดบอกเบือเลยเนี่ยเอาใช้หมดอ่ะมีของอะไรใช้หมด บ๊ายบายเพื่อน ยี่สิบนั้นขอนะ